กรรมสุดพิเศษปุ๊บปั๊บรับทองกับปุ๋ยตาม้าบินปี 10 จากปุ๋ยตาม้าบิน ปุ๋ยแรงพลังม้า ปุ๋ยม้าพลังแรง แจกสร้อยคอทองคำหนัก 25 สตางค์จำนวน 2 รางวัล ทุกสัปดาห์พิเศษสำหรับร้านค้าตัวแทนจำหน่าย แจกกระหน่ำกันทุกสัปดาห์ตั้งแต่วันนี้ถึง 29 พฤศจิกายน 2568 ขอบคุณครับ
เอาละครับก่อนตามยกนี้ครับแขกคงวารีครับโปรโมเตอร์แขกคงวารีครับขอเชิญชมนะครับศึกมวยมันตลาดผลไม้บ้านตึกในวันพุธที่30 กรกฎาคมนี้ครับ ที่ตลาดผลไม้บ้านตึกอำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัยครับจันชัยวิรัตนุกูลครับ
มา ให้ดูกันครึ่งทางแล้วนะครับเนื้อตัวนี่แดงเป็นปืนทั้งคู่นะครับโอ้โห ห่อผิวหนังชายโครงนี่ห่อเลือดเลยเดียวโอ้ยชายโครงของแสนพลซ้ายขวาเป็นปืนแดงทีเดียวอ้าวตอนนี้อยู่นอกตีแต่ว่าโดนพลิกกลับเอาโหยกฤษณะเหลี่ยมนี้ทำได้ดาวเกือบไปแล้วหลวมไปนิดนึงเอา เน้นตีกฤษณะฝ่ายน้ำเงินนะครับฝ่ายแดงแสนพล นี่ยกที่3ครับท่านผู้ชมครับให้ไปดูกันตีทีหนึ่ง
เอาละครับ
ตี
น่าจะหนักที่วงในครับน่าจะเน้นที่วงในครับ ใช่แล้วครับอาจารย์ตอนนี้ทางด้านของกฤษณะ
ครับ
นั่นแหละครับแชมป์รุ่น140วันนี้ปีนเวทขึ้นมาชิงนะครับ
มามวยใหญ่ๆก็จะอย่างนี้แหละครับเน้นคันที่เข่าใครปล้ำมาดีใครเนื้อนมบำรุงมาดีแค่ไหนอ้าวแสนพลตีตีกฤษณะเปลี่ยนแก้มรอมา อย่างเอาละครับโอ้ยอย่างไม่ได้นะมีศอกเทปตีแสนพล แสนพลตีโอ้ยกฤษณะดึงมาตีไม่ได้โอ้ยโดนแสนพลอีกแล้วแสนพลดูจะทำได้เยอะก้าวมาเห็นชัดกฤษณะช้าแต่หนักกว่าอ่ะ
โอ้โหไฟแลบฝนตลบเลยครับ
โอ้ย อ้าว
ช่วงท้ายๆปลายยกครับ เอาละครับมาขยับเดินหมดยกที่3ครับเดี๋ยวกลับมาตามความมันต่อครับ ทางมิตรแดนใต้ครับเสาร์ที่27 กันยายนนี้ครับที่สนามอบจ.พัทลุงครับ ไปกันต่อแล้วครับบนเวที ตีกันต่อครับลุยกันต่อ ต้องบอกว่าเข็มขัดแชมเปี้ยนนี่มันมีความหมายครับวันนี้2เส้นด้วยครับ เวทีมวยสยามอ้อมน้อยพร้อมด้วยเงินสดถ้วยรางวัลเกียรติยศ แล้วก็ประเทศไทยด้วยครับเอาละครับลุยต่อครับแสนพล
อยู่ที่ว่า ตรงนี้ใครจะยืนระยะได้ดีกว่ากันล่ะครับอ้าวทางกฤษณะทางแสนพล โอ้จังหวะแข้งซ้ายสองดอกแต่ว่าแสนพลเอาคืนกฤษณะเอาคืน ตี ดึงดึงตีโอ้โห อ้าวอ้าว มากรรมการธนาชัยจำนงกูแต่ว่าแสนพลก็เอาคืนนะครับไม่ใช่ว่าไม่ได้
นั่นแหละครับเอาละครับมากฤษณะ แข้งซ้ายครับ วงในใกล้ๆกลางเวทีศอกขวาใส่เข้าไปครับมีศอกสลับด้วยครับทางด้านของกฤษณะ ดวลกันไฟแลบเลยครับโดยเฉพาะวงในครับอาจารย์
ใช่ หมัดเท้าเข่าศอกมากันพร้อมเลยทีเดียวครับแหมมวยใหญ่ๆอย่างนี้ไม่ใช่ว่า เก่งอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับมาหมดตีเอาตอนนี้ เน้นไปที่เข่าแล้วอยู่ที่ว่าจะเป็นยังไงกฤษณะเสียบแสนพลตีกฤษณะเสียบเอา แสนพล ตีกฤษณะเสียบมาแลกกันโอ้โห โอ้ยเข้ามาตี เนี่ยตีตี
นั่นแหละครับ
ดึง
นัวกันอยู่ที่วงในครับกรรมการเปิดโอกาสให้ตีเลยครับ ไม่อยากแยกให้เสียความรู้สึกเลยครับมาตีกันต่อครับดวลกันต่อ กลางยกครับ ดวลกันที่วงในล้วนๆเลยครับบิดมาเหลี่ยมไหนครับกฤษณะแสนพล มานั่นแหละครับเข้ามาเข้าคืนกันอย่างเดียวเลยครับอาจารย์
เหลือเกินเหลือเกินนี่นะครับเอาละเน้นกันบทนี้บทที่สี่ว่ากันด้วยเข่าเข่าใครจะดีเอากฤษณะตีแสนพลก็ตี ผัดกันตีเอามามึงทีกูทีมึงตีกูตีว่ากัน
นั่นแหละครับไม่ต้องมีอาวุธ
ถึงมาตรงกลาง
เวทใหญ่ไม่อุ้ยอ้ายนะครับอาจารย์คุณภาพเลยครับสมราคาเลยครับ
เอ้ยเอ้ย อ้าว
ชิงแชมป์ป้องกันแชมป์ครับสมราคามาหมัดซ้ายล้วงท้องถึงตัว ดันออกไปขวาขวาเด็บเข้าไป มา
ตี
โอ้โห
ตี
สุดสุดไปเลยครับ
โอ้ยใครว่ามวยใหญ่ต่อยไม่สนุกอ้าว ดูเรือเสร็จก็รอดูมวยได้เลยสสเต๋าแล้วก็ทางด้านปัญญานบขำครับจัดให้ เอาบนเวที3 นาทีนี้มีความหมายใครจะได้เข็มขัด2 เส้น แสนพลสสมหมายฝ่ายแดงน้ำเงินกฤษณะดาวเด่นมวยไทยเอาละครับชี้ชะตากันแล้ว ตีอ้าวกฤษณะน้ำเงินตีแต่ว่าโอ้แสนพลก็ตี
ต้องบอกว่าลุ้นกันอึดอัดเลยครับ
เอามา
นะครับมา แล้วครับแสนพลแข้งซ้ายลุกกฤษณะ แล้วครับขวาวงในต่อครับ ต้องบอกว่าอาวุธอย่างอื่นอาจจะน้อยนะครับมา ต้องขยันแล้วครับต้องบอกว่าต้องขยันครับมา ยกสุดท้ายแล้วครับ นิดเดียวครับอึดใจเดียวนะครับอึดใจเดียวครับ ก็ต้องปล่อยให้เกมมันไหลไปแล้วครับ อย่างนี้หมดยกสุดท้ายครับเสียงระฆังดังแล้ว เดี๋ยวรอการตัดสินนะครับรอการชูมืออย่างเป็นทางการครับ จากนั้นก็ จะมีการ
ผมที่เคารพครับมวยคู่นี้เป็นการป้องกันแชมป์อ้อมน้อยและเป็นการชิงแชมป์ประเทศไทยรุ่น147 ปอนด์ฝ่ายแดงคือแสนพลสสมหมายน้ำเงินคือกฤษณะดาวเด่นมวยไทยครับ ต่อไปนี้เป็นคะแนนนะครับ กรรมการโรจนวัฒน์สมศรีให้แดง48น้ำเงิน49กรรมการวิวัฒน์บุญยังให้แดง49น้ำเงิน48กรรมการสุรชาติใบสมุทรให้แดง49น้ำเงิน48น้ำเงิน48ไอ้ขออภัยครับเดี๋ยว ผิด เดี๋ยวฟังก่อนให้แดง48น้ำเงิน49แดง48น้ำเงิน49ขออภัย ผมผิดผมประกาศเร็วไปนิดนึง ก็เร็วงี้ไงเห็นนี่ไงก็เป็นนั้นว่า นักมวยทางด้านน้ำเงิน เป็นฝ่ายชนะคะแนนไป2-1ย้ำนะครับ ขอย้ำนะครับว่ากรรมการโรจนวัฒน์สมศรีให้แดง48น้ำเงิน49กรรมการสุรชาติใบสมุทรให้แดง48น้ำเงิน49แล้วก็วิวัฒน์บุญยังให้แดง49น้ำเงิน48นะครับ ต้องขออภัยแฟนมวยด้วยนะครับผม ผิดพลาดไปนิดหนึ่ง อ้าวต่อไปครับ ขออนุญาตเรียนเชิญคุณสมหมายสกุลเมตตาประธานกลุ่มพลังใหม่ครับคาดเข็มขัด แชมป์ประเทศไทยให้กับผู้ชนะครับ และเรียนเชิญคุณมนูญหอประเสริฐกิจคาดเข็มขัดเวทีมวยสยามอ้อมน้อย นะครับให้กับผู้ชนะเช่นเดียวกันครับ เรียนเชิญคุณพิทักษ์บันเทิงพลึกผู้บริหารร้านทวนพาโตจากอำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคายมอบ ถ้วยรางวัลครับให้กับแชมเปี้ยนและมอบเงินรางวัล ให้กับแชมเปี้ยน 55,000 บาทครับ ท่านผู้ชมที่เคารพครับนี่ก็คือนักชกจาก นาเคียน เมืองนครศรีธรรมราชกฤษณะดาวเด่นมวยไทย ครับขออภัยท่านพี่น้องแฟนมวยอีก